การเสียสละและการอุทิศตนบำเพ็ญประโยชน์ต่อผู้อื่นเป็นหนทางแห่งการบำเพ็ญซึ่งโพธิสัตว์ ฝึกฝนให้เป็นนิสัยให้เป็นผู้ให้ ให้ที่ยิ่งใหญ่คือการให้อภัยแก่เพื่อนร่วมโลกใบนี้ การให้ที่สามารถทำให้คนรู้แจ้ง นั่นก็คือให้ธรรมะเป็นทาน การให้ในการบริจาคแบ่งปัน ซึ่งรอยยิ้มกำลังใจ ทรัพย์สินเงินทอง คือการให้ต่อชีวิตและลมหายใจ จงฝึกฝนนิสัยให้เป็นผู้ให้ ผู้ให้จะยิ่งใหญ่เสมอ ยิ่งให้ยิ่งได้ ยิ่งอยากได้ยิ่งหมด การให้อานิสงส์จงแผ่ไป มีแต่คนรักคนเมตตา แผ่ไปไร้ประมาณ ดังเปลวเทียนที่อยู่ในเทียนเล่มหนึ่ง แต่สามารถต่อเปลวเทียนทั้ง100เล่มได้อย่างสว่างไสว โดยเปลวเทียนเล่มเดิมจะไม่ดับและไม่มอดลง ก็เปรียบเสมือนดังหัวใจแห่งการให้ที่สว่างในใจของทุกคนตลอดไปนั่นเองครับ